สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่1068 โดยที่มังงะในตอนนี้มีชื่อตอนว่าความฝันอัจฉริยะ ซึ่งหน้าปกตอนก็จะเป็นเรื่องราวที่จัดและก็ซีซ่าเนี่ยต่อยกันจนตาปูดและทั้งคู่ก็นึกถึงเรื่องราวที่ว่าพวกเขาเนี่ยเคยทำงานร่วมกับเวก้าพังด้วยกันมาก่อน หลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้เริ่มต้นมาที่เกาะเอเคสซึ่งในตอนนั้นพวกเวก้าพังเนี่ยกำลังเฝ้าดูนะว่าพวกรุจิเนี่ยกำลังจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้กันแน่ ซึ่งในขณะที่พวกรุจิถูกเหล่าเจ้าทะเลไซบอร์กนั้นล้อมรอบในตอนนั้นรุจิเนี่ยก็เลยใช้แมลงสื่อสารถามพีทาโกรัสนะว่าทำไมในตอนนี้เนี่ยเรือของไซเฟอร์โพที่อยู่รอบๆถึงได้หายไปหมด พีทาโกรัสก็เลยตอบกลับไปนะว่าเขาเนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรือรบพวกนายสักนิด แต่ที่ฉันรู้เพียงแค่อย่างเดียวนั่นคือพวกนาย CP0 เนี่ยตอนนี้พวกนายจะต้องออกไปจากเกาะเอเคซะ หลังจากนั้นรุจิเขานั้นก็ได้สั่งให้สมาชิก CP0 นั้นเตรียมสละเรือ ซึ่งหลังจากพูดจบเหล่า CP0 เนี่ยก็เลยเรียกโค้ดเอ็ดแบร์ โดยที่เอ็ดในที่นี้ก็น่าจะย่อมาจากเซราฟีมส่วนแบร์ในที่นี้ก็คงจะหมายถึงหมีนั่นคือเซราฟิมคุมะ และที่พวกเขานั้นเลือกเซราฟิมคุมะนั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการให้เซราฟิมคุมะนั้นใช้ความสามารถของผลนิคิวนิคิวหรือว่าความสามารถของผลปีศาจของคุมะตัวจริงเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้ใช้มันในการวาร์ปขึ้นเกาะ และหลังจากที่เซราฟิมคุมะพาเหล่า CP0 และก็ตัวเองขึ้นเกาะได้สำเร็จเนี่ยหลังจากนั้นเหล่าเจ้าทะเลไซบอร์กนั้นก็ได้โจมเรือเหล่า CP0 ทันที ซึ่งในขณะนั้นเองที่เกาะคามาบากะหลังจากที่คุมะนั้นวิ่งออกมาแล้วเห็นว่าเขาเนี่ยดึงสายไฟที่ใช้ในการรักษาทิ้งและหลังจากนั้นคุมะนั้นก็ได้ใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจในการวาร์ปตัวเองหนีไปนะฮะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าคุมะนั้นหายไปไหนเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องนี้ก็ได้ตัดภาพไปที่เกาะเอเคอีกครั้ง โดยที่ในตอนนั้นเวกาพังเขานั้นก็ได้เล่าเรื่องราวด้วยความหวังและความดีใจนะว่าความฝันของฉันนั่นคือการมอบพลังงานฟรีกับผู้คนทั่วโลกเพราะว่าการทำแบบนั้นจะทำให้เหล่าผู้คนนะไม่ต้องก่อสงครามเพื่อแย่งชิงพลังงานกันอีกต่อไป และตอนนี้ฉันคิดว่าฉันน่ะเริ่มสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างในธรรมชาติได้แล้วด้วย ซึ่งลูฟี่ไม่ได้ยินเรื่องราวพวกนั้นกับเวก้าพังเนี่ยเขานั้นก็ยืนฟังแบบงงๆแล้วเอามือใช้จมูกเพราะว่าก็แน่นอนว่าลูฟี่เขานั้นไม่เข้าใจในสิ่งที่เวก้าพังนั้นพูดอยู่แล้ว แต่ว่าเวก้าพังนั้นก็ยังพูดต่อนะว่าแต่ว่าเมื่อการทดลองนั้นของฉันมันเริ่มมีการค้นพบแล้วเข้าใกล้พลังงานใหม่มากขึ้นเส้นทางในการวิจัยของฉันมันก็ยิ่งเข้าหาการค้นพบพลังงานโบราณมากขึ้นเหมือนกัน และนั่นก็เป็นเหตุผลที่รัฐบาลโลกนะมองว่าฉันในตอนนี้รู้มากเกินไปก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าฉันจะต้องถูกรัฐบาลโลกนั้นลบให้หายไปในไม่ช้า เรื่องราวพวกนี้ก็ได้กลายเป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ฉันขอร้องนายให้พาฉันออกไปจากที่นี่ซะ แต่ว่าหลังจากที่เวก้าพังนั้นพูดจบจู่ๆที่เกาะเอเคได้เกิดการระเบิดขึ้นซึ่งพวกลูฟี่เนี่ยก็ได้ยินเสียงพวกนั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยลูฟี่เนี่ยก็ได้บอกเวก้าพังนะว่าได้สิฉันจะเป็นคนที่ช่วยนายเองเพราะว่าหัวนายมันตลก และเมื่อเวก้าพังได้ยินแบบนั้นเขานั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นพวกลูจิ CP0 และเซราฟินคุมะพวกเขานั้นก็ได้ขึ้นไปยังเกาะเอเคได้สำเร็จโดยที่เหล่านักวิจัยที่อยู่ตรงนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากนะฮะที่ได้เห็น CP0 นวาไปที่นี่ต่อหน้าต่อตา ส่วนทางด้านคาคุเขานั้นก็ดูตื่นเต้นมากที่ได้มาเมืองวิทยาศาสตร์ ซึ่งทางด้านนามิและก็พวกเวกาพังชากะก็กำลังดูภาพเรือของ CP0 นะฮะที่กำลังถูกทำลายโดยเหล่าเจ้าทะเลไซบอร์กแต่ว่าดูเหมือนบนเรือลำนั้นจะไม่มีใครอยู่ต่อไปแล้ว ชากะก็เลยออกคำสั่งนะว่าปลดปล่อยเอสเน็กเอสฮอกแล้วก็เอชาร์กออกมาซะ โดยที่เอสเน็กนี่ก็น่าจะเป็นตัวย่อของเซราฟิมแฮนค็อกส่วนเนทฮอกนี่ก็จะเป็นเซราฟิมของตาเหี่ยว และก็เอชาร์นี่ก็จะเป็นเซราฟิมของจินเบนนั่นเองนะฮะ แต่ว่าหลังจากที่ปลดปล่อยออกมาชากะ ก็ได้มอบอำนาจในการควบคุมเซราฟิมพวกนั้น ให้แก่เซนโทมารุนั้นเป็นคนควบคุม แต่ว่าในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าเซนโทมารุเนี่ยเขานั้นอยู่ที่ไหนและก็อยู่ฝ่ายไหนกันแน่ และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพมาที่พวกลูฟี่ ซึ่งในตอนนั้นเวกาพังก็ได้บอกลูฟี่ที่ยอมตกลงนะว่า ฉันจะไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นทั้งหมด และฉันจะไปรอพวกนายอยู่ที่ด้านบนของเอ็กเฮด และพวกนายก็อย่าลืมพาบอนนี่ไปด้วยล่ะ ซึ่งหลังจากพูดจบเวกาพัง เขานั้นก็ได้ใช้ความสามารถในการหายตัวเหมือนกับชุดเลสสุซันจิ ซึ่งลูฟี่และก็ชอปเปอร์ไม่ได้เห็นความสามารถนั้นก็ตกใจมากนะฮะ ส่วนทางด้าน CP0 ในตอนนั้น พวกเขานั้นก็กำลังสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ที่เกาะเอ็กเฮด ส่วนทางด้านคาคูเขานั้นก็ได้ใช้ท่าเดินชมจันทร์เพื่อขึ้นไปด้านบน แต่ว่าเมื่อคาคูขึ้นไปโดนเลเซอร์ข้างบนก็เลยทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ จนมันทำให้คาคูนั้นร่วงลงมาจากแรงระเบิดในครั้งนั้น และดูเหมือนในตอนนั้นสตูซี่เนี่ย เธอนั้นจะรู้อยู่แล้วนะว่าจะมีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้น และดูเหมือนสตูซี่เนี่ยก็จะรู้แผนที่ของเกาะเอ็กเฮดเป็นอย่างดี แต่ว่าหลังจากนั้นแอตลาสเธอนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตี CP0 แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยลูจิเนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นร่างไฮบริดแล้วก็ได้ใช้ท่าหมัดที่รุนแรงที่สุดของเขานั่นคือหมัดโลคุโอกันต่อยใส่เวก้าพังแอตลาสจนทำให้แอตลาสเนี่ยใบหน้าด้านซ้ายร้าวแล้วเกิดการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งในตอนที่แอตลาสเนี่ยกำลังนอนอยู่ตรงหน้าลูจิจู่ๆพวกของลูฟี่ที่แบกบอนนี่นี่ก็ได้วิ่งผ่านมา โดยที่ลูจิที่เห็นลูฟี่นี่ก็ได้เรียกนะว่าเจ้าหมวกฟาง ส่วนลูฟี่ที่หันกลับมาก็ตกใจมากแล้วก็บอกนะว่า แกมันเจ้านกพิราบไม่ใช่หรือไง และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้จบลงพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคเลยเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นี่ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ